สวัสดีครับสวัสดีครับ
และนี่คือความพร้อมของอำเภออรัญญประเทศ ที่จะเตรียมรับมือกับประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน หรือ AEC ในปี 2558 นี้ค่ะ
มิติใหม่สำหรับชีวิตคนไทยในต่างแดน กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย กับบริการทำบัตรประชาชนสำหรับคนไทยในต่างประเทศ เพื่อชีวิตที่สะดวกและง่ายขึ้นของพี่น้องชาวไทยทุกมุมโลก
ฝันให้ไกล ไปให้ถึง
สนับสนุนโดยออดัสเอ็กตร้าโทนิคและแชมพู ช่วงนี้สนับสนุนโดยแป้งทอดกรอบโกกิ
กลับเข้าสู่ช่วงที่2นะฮะกับรายการฝันให้ไกล ไปให้ถึงครับผมตอนนี้นะครับเรายังคงนั่งอยู่กับคุณหมอครรชิตนะฮะก่อนที่เราจะไปดูเรื่องของชีวิตการทำงานขออนุญาตคุยต่อเรื่องเรียนนิดนึงครับผมหลังจากที่เราเข้ามาเรียนในกรุงเทพอยากทราบว่าคุณหมอมีวิธีการ เรียนยังไงจนกระทั่งสามารถ entrance ติดเข้าคณะแพทยศาสตร์จุฬาด้วยนะ
หลักการสำคัญก็คือเรื่องขยัน
ครับผม
แล้วก็การดูหนังสืออาจจะต้องดูให้มียุทธศาสตร์หน่อย มียุทธวิธี
เนี่ยแหละยุทธศาสตร์ยังไงอยากรู้แล้ว
หน่อย
ครับผม
ก็คือว่าเราก็ต้องกำหนดตารางการดูหนังสือ
อือฮึ
นะครับ ในช่วงก่อนที่จะมีการสอบเนี่ย
ครับผม
อันนี้เราก็จะพยายาม ดูล่วงหน้า อย่างเช่นว่ารุ่งขึ้นเราทราบว่าตารางเรามียังไงเนี่ย
อ่าฮะ
เราก็จะ
ทยอยอ่านทยอยทบทวน
ทบทวน ทยอยอ่านทบทวนไปก่อน
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็เราจะเข้าใจบทเรียนได้ดีขึ้น
อืม
การเรียนในมหาลัยเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ว่า เราจะต้อง ช่วยตัวเองเยอะมาก
ต้องตามเองต้องอะไรอย่างนี้
ต้องตามเองต้องมีวินัยมากกว่า
ครับผม
ปีแรกที่เข้าไปนี่เกือบเอาตัวไม่รอด
ยังไงครับคุณหมอ
เกรด 1.5
เดี๋ยวนะฮะ 1.5
ในปีหนึ่ง
เทอมแรก
ในเทอมแรกในปีหนึ่ง
อ๋อ ปีหนึ่งเลย
ทั้งปีเลย เทคนิคหนึ่งซึ่งฟังดูแล้วอาจจะประยุกต์ใช้ได้กับบางคนนะครับก็คือการรวมกลุ่มเรียน
ครับผม
มันก็ทำให้เราเนี่ยเรียนสนุกมากขึ้น
อือฮึ
นะครับ เรียนสนุกมากขึ้นแล้วก็ สามารถที่จะช่วยเกรดเราด้วย
ครับผม
พอพ้นปีที่2ไปแล้วก็สบายขึ้นเยอะ
ครับผม
คือหมายความว่ารู้วิธีเรียนละโดยเฉพาะไอการเรียนแพทย์เนี่ยเราลดความขยันไม่ค่อยได้ พอชั้นสูงขึ้นสูงขึ้น โดยเฉพาะ
ครับผม
เข้าขั้นคลินิกแล้วเนี่ยเราต้องพบกับคนไข้แล้ว
สักคลินิกนี่คือสักปีไหนฮะ
ชั้นปีที่5 กับปีที่ 6อันนี้ต้องได้พบกับผู้ป่วยจริงๆได้
อ๋อปีห้า อือฮึ ทำงานเหมือนจริงอ่าฮะ
จะต้องขึ้นวอร์ด ทำงานเสมือนจริง
ครอบครัวเรามีกดดันเราบ้างไหมว่าเมื่อเราเรียนเป็นถึงคุณหมอแล้วจะต้องได้เกียรตินิยมจะต้องอะไรมีกดดันบ้างไหมครับ
โชคดีว่าไม่มีเลยนะครับ
อืม
พ่อกับคุณแม่นี่ เข้าใจอ่ะแล้วก็พยายามส่งเสริม
ครับ
สนับสนุนเราทุกทาง
ครับผม
เพราะฉะนั้นก็ เราค่อนข้างมีอิสระในการที่จะเลือก
อือฮึ
ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นข้อแนะนำสำหรับพ่อแม่ทุกคนนะครับ
ครับผม
แต่ว่าสำหรับครอบครัวผมเองแล้วนี่เรื่องนี้เขาค่อนข้างให้อิสระ
อือฮึ ครับผมทีนี้พูดถึงตัวเราเองบ้างเวลาที่แน่น่ะเอาง่ายๆเลยช่วงไหนที่เราได้แบบคะแนนไม่ดีอย่างเงี้ยเรามีวิธีให้กำลังใจตัวเองไงที่จะสู้ต่อไป
เราก่อนอื่นเรารู้ว่าจุดอ่อนเราคืออะไร
ครับผม
นะครับเพราะฉะนั้นก็
หาจุดอ่อนตัวเองให้เจอก่อนอา
หาจุดอ่อนตัวให้เจอพอรู้จุดอ่อนแล้วเราก็พยายามดูซิว่าเราจะมีวิธีแก้จุดอ่อนนั้นยังไง
อืม
เมื่อแก้จุดอ่อนนั้นได้แล้วมันก็ ทุกอย่างก็เริ่มเข้ารูเข้ารอยมองวิกฤตให้เป็นโอกาส
อืม อา
นะครับ ไอตอนที่เราได้คะแนนไม่ดีเนี่ยเราก็แทนที่จะตอนนั้นถือว่าเป็นวิกฤตถูกไหมครับ
อืมครับ
แต่ว่าเราก็มองวิกฤตให้มันเป็นโอกาสว่า จุดอ่อนเราอยู่ตรงไหนเราไปแก้ที่จุดอ่อนมันก็กลายเป็นโอกาส
ครับ อืม
แล้วเราก็ได้เพื่อนด้วยและเรียนสนุกขึ้นด้วย
อืมก็ happy กันไป
happy
ทีนี้พอหลังจากเราเรียนจบปุ๊บนะฮะทราบเนี่ยนะคุณหมอได้มีโอกาสไปทำงานที่ WHO ไปยังไงมายังไงครับถึงได้มีโอกาสไปทำงานตรงนั้น
อาจจะต้องย้อนหลังไปนิดนึงตอนที่เรียนจบนะครับ
ครับผม
เรียนแพทย์เนี่ยเรียน6ปี
อืม
เสร็จแล้ว ปีสุดท้ายหลังจากจบแล้วนี่เราจะต้องไปฝึกหัด
ครับผม
ที่เขาเรียกว่าแพทย์ฝึกหัด
อือฮึ
intern นะครับซึ่งผมก็เลือกไป intern ที่ โรงพยาบาลมหาราชนครราชสีมา
ครับผม
เสร็จแล้วก็จากนั้นเนี่ย ก็ไปทำงานโรงพยาบาลอำเภอ
ครับ
ก็ไปรับใช้บ้านเกิด
อือฮึ
นะครับไปกลับไปจังหวัดเชียงราย
ที่เชียงราย
ที่โรงพยาบาลอำเภอพาน นะครับอยู่ที่นั่น2ปี
ครับ
เสร็จแล้วก็ช่วงนั้นเป็นจุดที่ถือว่าเป็นจุดแยก อีกช่วงหนึ่งที่สำคัญ
อืม
อันนั้นหลังจากที่เราตัดสินใจว่าเราชอบที่จะมาทางด้านสาธารณสุขเนี่ย
ครับผม
ก็สมัครมาเรียนระบาดวิทยา
อือฮึ
และการเรียนระบาดวิทยาเนี่ยเป็น เส้นทาง
ครับผม
ที่ต่อมาก็คือเลิกรักษาคนเลย
อือฮึ
มาทำทางด้านสาธารณสุข
สาธารณสุขโดยเฉพาะเลย
หลังจากที่เรียนระบาดวิทยาแล้ว
ครับผม
ซึ่ง จุดที่นำเราเข้าสู่องค์การอนามัยโลกนี่ก็คือหลังจากที่ จบการศึกษาด้านระบาดวิทยาแล้วเนี่ย
ครับ
ก็ทำงานให้กับกระทรวงสาธารณสุขที่กองระบาดวิทยา
อืม
คุณกรีนอาจจะได้ยินบ่อยๆที่ว่ามีแพทย์ออกไปทำการสอบสวนโรคป้องกันควบคุมโรคเนี่ย
ครับผม อืม
คือโครงการที่ผมได้ทำตอนนั้น
หน้าที่ของเราตอนนั้น อืม
แล้วก็จากนั้นก็ มาทำงานด้านวิชาการ
ครับผม
ก็เป็นนักวิจัย
อืม
ประจำไอ้ศูนย์ความร่วมมือไทยสหรัฐด้านสาธารณสุข นะครับซึ่งก็ ทำงานวิจัยทางด้านโรคเอดส์แล้วก็โรค ติดเชื้ออุบัติใหม่
ครับผม
ซึ่งอันนี้โรคติดเชื้ออุบัติใหม่ก็ได้แก่โรคซา
อือฮึ
โรคไข้หวัดนกอะไรเงี้ยนะครับก็ทำให้เราเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญ
อืม ครับผม
ในด้านนี้ แล้วองค์การอนามัยโลกก็สนใจที่จะ ติดต่อ
ร่วมงานกับเรา
แล้วเราก็สมัครไปด้วย
ครับผม
ครับ ก็เลยทุกอย่างก็
ประจวบเหมาะลงตัว
ประจวบเหมาะพอลงตัวใช่
ในที่สุดคุณหมอก็ได้มีโอกาสเข้าไปทำงานใน WHO ครับผมทีนี้คุณผู้ชมต้องอยากทราบถึงเทคนิคนะฮะรวมถึงเคล็ดลับต่างๆในการที่จะทำงานนะครับแล้วก็เป็นหัวหน้าคนแล้วก็ประสบความสำเร็จอย่างทุกวันนี้ต้องติดตามชมกันต่อช่วงหน้ากับฝันให้ไกลไปถึงตอนนี้พักสักครู่ครับ
ฝัน ให้ไกล ไปให้ถึง
ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาสำนักงานกสทช ได้มีความมุ่งมั่นตั้งใจพัฒนาคุณภาพ และกำกับดูแล ระบบโครงข่ายโทรคมนาคม เพื่อตอบสนองความต้องการผู้บริโภค ให้เกิดความทัดเทียมและทั่วถึงวันนี้ ในปีแห่งการคุ้มครองผู้บริโภค เรามุ่งเน้นพัฒนาโครงข่ายสัญญาณอินเทอร์เน็ตความเร็วสูง เพิ่มประสิทธิภาพในการเข้าถึงข้อมูลสื่อสารได้อย่างรวดเร็วและแม่นยำสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.
ช่วงคบบัณฑิต สนับสนุนโดยสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือ กสทช.
สวัสดีครับ ต่อไปนี้คือช่วงคบบัณฑิตกับผมบัณฑิตอึ้งรังสี วันนี้ผลที่เราต้องการได้คือ การมีโอกาสในชีวิตมากขึ้น